สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะพามาชมวิธีการทำกากน้ำตาลกันนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ถังนี้ห้าลิตรถังนี้หกลิตรนะครับถ้าหากว่าเราไปซื้อก็ ลิตรละ ห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับสิ่งแรกเราต้องมีกะละมัง นะครับ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งลิตรให้หนึ่ง หนึ่งกิโล อันนี้เรียกว่าอะไร
ซีอิ๊วดำ
อ่าซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะครับอ่า แล้วก็น้ำห้าลิตรอันนี้คนนี้กดหกลิตรนะครับแต่ก็ ออกให้เหลือแค่ห้าลิตร แล้วก็มีตัวกรองถ้าหากไม่มีไม่เป็นไรนะครับ อ่า วิธีการทำนะครับอย่างแรกเราก็ใส่กากน้ำตาลให้ใส่น้ำตาลไปเลยนะครับ อ่าน้ำตาล นะครับอ่าน้ำตาลทรายแดง แล้วเราก็ทำการ ใส่ นี่ ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วหวานนะครับ สักสองช้อนนะครับเพื่อเอา ให้ เอาสีนะครับเอาสีแล้วก็ ซีอิ๊วเนี่ยเป็น
ตัวเร่งปฏิกิริยา
ตัวแทน อ่าเป็นตัวแทนกากน้ำตาลก็ได้นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ
สวยมาก
หอมน่ากินเลยครับ แล้วก็ไปได้ละลาย เมื่อน้ำตาลละลายเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้กากน้ำตาลนะครับ แล้วตัวนี้แหละครับคือกากน้ำตาล แล้วเราก็จะกรอกกลับไปที่เดิม
นี่แค่เท่าที่เห็นนี่
โอเค นะครับนี่ก็ใช้ต้นทุนไปยี่สิบห้าบาทนะครับเราก็ได้ กากน้ำตาลแล้วนะครับน้ำที่ใช้คือน้ำอะไรก็ได้นะครับถ้าเป็นน้ำ
น้ำประปาน้ำอะไรก็ได้
น้ำประปาน้ำบาดาลน้ำอะไรก็ได้ครับที่ ที่สะดวกได้เลยครับ
อุปกรณ์